เส้นประสาทที่อยู่ด้าน เขาเรียกว่าหัวเหน่า หัวเหน่าครับนะ ให้นอนขยับอย่างนี้จากขึ้นลง นะมันจะคลายสลักเพชรกับเส้นหัวเหน่านะอันนี้คือขาข้างซ้ายนะ แล้วก็ข้างขวาเราทำข้างเดียวนะอีกข้างนึงเรากลับไปทำที่บ้านบางคนนะโทรถามหลวงพ่อได้ข้างทำไมอ่ะโดนมีขาสองข้างทำสองข้างกลับมาเดียวกลับมาเดียว ท่าที่สองดูนะถ้าพลิกมานิดเดียวนะต่อเลยนะ อันนี้มันจะดึงไปถึงบั้นเอวแล้วลงมาถึงบั้นเอวเลยนะจะโยกกลับมานะ เนี่ยเขาก็โยกมานุ่มท่าที่สามครับเราตั้งเข่าขึ้นเลยนะ อันนี้คือไฟอีเกะนะมันก็จะไปคลายตรงสลักเส้นเช่นเดียวกันแต่มันจะเบาขึ้น อันที่สามนะ พอท่าที่สี่ปุ๊บเนี่ยเรามือไปจับข้อเท้าดึงเข้าหาตัว อันนี้เป็นท่ารักษากระดูกทับเส้นโดยตรง มันจะรับปึ๊บปึ๊บนะแต่ห้ามคนอื่นมากดนะครับ ห้ามคนอื่นมากดเพราะกดเนี่ยมันแรงแรงเกินไปน้ำหนักมันไม่ได้สมดุล นะมีหลายคนที่ให้ลูกหลานช่วยกันกดช่วยกันกดเนี่ยกลับมาเจ็บเลย อันนี้ก็ต้องขยับตัวเองท่าที่ห้าคือเหยียดเท้าไปนะฮะให้ผ่อนหนักผ่อนคลาย นะท่าใต้นะนี่คือท่าฝึกทับเส้นชุดหนึ่งนะชุดที่สองนะคือปวดหลังนะตั้งเข่าขึ้นสองข้าง นะตั้งวางฝ่าเท้าลงนะฝ่าเท้าชิดแล้วก็โยกกลับไปกลับมา อันนี้คือปวดหลังนะ แต่เนี้ยก็หายอาการปวดหลังไอ้ฝ่าที่มันแน่นๆนะพอเรากลับไปกลับมา นะกล้ามเนื้อที่ล็อกมันเอวแข็งนะมันก็จะคลายตัวนะ ท่าที่เจ็ดนี่คือเราปวดก้นเรานั่งนานนะใช้หลังมือสอดเข้าไป ตัวนะแล้วก็ยกก้นขึ้นมาแล้วก็หมุนด้วยหลังมือ อันนี้จะไปรักษาพวกระบบประจำเดือนอะไรทั้งหมดนะฮะ ที่อยู่ใต้นี้นะครับเพราะว่าไอ้เส้นตรงไอ้ก้นกบเนี่ยมันจะแข็งแข็งแข็งนะครับ มดลูกไม่เอานี่เราไม่มีมดลูก ท่าที่แปดครับท่าที่แปดนี่คือฉี่กระปิดกระปอยฉี่เรี่ยราดระบบประจำเดือนมีปัญหานอนตะแคง นะท่าที่แปดนะฮะ เนี่ยวางเท้ากลับไปกลับมาให้สุดนอนอย่างนี้เลยนะเอาเท้าลงไปอย่างเงี้ยแล้วกลับไปกลับมาอันนี้ สำหรับผู้หญิงเนี่ยช่องคลอดจะกระชับแน่น นะฝึกนะแล้วฉี่เนี่ยจะสุดเลยนะ เรื่อง ระบบประจำเดือนเนี่ยจะมาหมดเลยนะบางคนทำแล้วเนี่ยออกมากผิดปกติแล้วก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้น นะแปดแล้วนะท่าที่เก้านะท่าที่เก้านี้คือท่านอนดึกนะที่เราเป็นกันเยอะมากเลยนะก็คือโยกเข่ากับแขนสลับข้างกันดูนะให้ขาได้ตั้งฉากแต่ไม่ได้เสริมส่วนตั้งฉากนะฮะลงอย่างนี้นะตับอยู่ข้างขวาม้ามอยู่ข้างซ้ายโยกกลับไปกลับมานะแน่นอนอย่างเงี้ยนะนี่ท่าที่เก้านะ แล้วก็ท่าที่10ก็คือท่าที่ปรับสมดุลทั้งร่างกายเลย ท่านี้ถ้าเผยแพร่ไปงานนี้ชิบหายแน่เมืองไทย หมอตกงานชิบหายหมดเลย นะแต่ยังไม่เปิดเผยแต่ยังอยู่วงในนะดูนะ ดูนะท่าเกียรติทรมาน ท่านี้อยู่ในตำราแพทย์แผนไทยคืออย่างนี้ท่าแผนไทยอย่างนี้ นะ ถูกต้องนะแต่เรามาเฉลยนะ ตอนนี้เรามองออกแล้วว่าสาเหตุของคนที่ป่วยทั้งหมดเนี่ยคือเราต่อรักษาหมดแล้วเนี่ยมันยังเป็นเล็กๆน้อยๆนะมือก้มหลังก็ถึงพื้นแล้วคุกเข่าก็ได้แล้วนั่งยองได้แล้วได้หมดแล้วมันยังไม่หายมันยังเป็นเรื่อยๆอยู่ พอเราให้นอนท่านี้ปุ๊บหายเลยเพราะอะไรเพราะเส้นประสาทเราเนี่ย ออกมาที่กระดูกมี12นะกระดูกหลังเนี่ย12เส้นนะก็เป็น24สองฝั่งนะอันนี้กระดูกคอมี7นะมันก็แยกไปนู้นนะกระดูกนี่เอว25เนี่ยเส้นประสาทที่วิ่งสองฝั่งเนี่ยพอนอนท่านี้ปุ๊บเนี่ยมันจะดึงกลับเข้าที่หมดเลย มันจะได้สัดส่วนตรงหมดเลยนะถ้านอนท่านี้แล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยนะเราก็ลิงกระเด้าลง ลิงกระเด้าลงนะมันจะว่าขายเส้น นะเนี่ย นะพอขามันขยับขยับปุ๊บเนี่ยเส้นประสาทที่มันตึงมันติดกันเนี่ยมันขยับไปขยับมามันจะกลับหมดเลย โดยอัตโนมัตินะ โดยสมบูรณ์แล้วเนี่ยคือ10ท่าเนี่ยนะถ้าใครรู้จักแล้วมีไว้ประจำบ้านไว้ดำเนินวิถีชีวิตของท่านนะท่านเอาบัตรโรงพยาบาลโยนทิ้งไปได้เลย นะพาราเซตามอลโยนทิ้งไปได้เลยครับ นะแล้วเจอหน้าหมอก็กูเบื่อหมอ ไม่ต้องไปขอร้องอ้อนวอนกันมันเพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องไปนั่งรอมันตั้งแต่เช้าตั้งแต่6 โมง
เส้นประสาทที่อยู่ด้าน เขาเรียกว่าหัวเหล่า หัวเหล่าครับนะ ให้นอนขยับอย่างนี้ขยับขึ้นลง นะมันจะคลายสลักเพชรกับเส้นหัวเหล่า นะอันนี้คือขาข้างซ้ายนะ แล้วก็ข้างขวาเราทำข้างเดียวนะอีกข้างหนึ่งเรากลับไปทำที่บ้านบางคนเนี่ยโทรถามหลวงพ่อได้ข้างทำไมลงมีขาสองข้างทำสองข้างกลับมาเดียวกลับมาเดียว ท่าที่สองดูนะถ้าพลิกมานิดเดียวนะต่อเลยนะ อันนี้มันจะดึงไปถึงบั้นเอวแล้ว ลงมาถึงบั้นเอวเลยนะจะโยกออกมานะ เนี่ยเขาก็โยกมานุ่มๆท่าที่สามครับเราตั้งเข่าขึ้นเลยนะ อันนี้คือไฟอีเกะนะมันก็จะไปคลายตรงสลักเพชรเช่นเดียวกันแต่มันจะเบาขึ้น อันที่สามนะ พอท่าที่สี่ปุ๊บเนี่ยเรามือไปจับข้อเท้าดึงเข้ามา อันนี้เป็นท่ารักษากระดูกทับเส้นโดยตรง มันจะรับปึ๊บ ปึ๊บนะแต่ห้ามคนอื่นมากดนะครับ นะห้ามคนอื่นมากดเพราะกดจะมันแรงแรงเกินไปน้ำหนักมันไม่ได้สมดุล นะมีหลายคนที่ ให้ลูกหลานช่วยกันปวดให้ระบบจะกลับมาเกลี้ยงเลย อันนี้ก็ต้องขยับเองท่าที่ห้าคือเหยียดเท้าไปนะฮะให้ผ่อนนะผ่อนคลาย นะท่าใต้นะนี่คือท่าฝึกต้นเป็นชุดหนึ่งนะชุดที่สองนะคือปวดหลังนะตั้งเข่าขึ้นสองข้าง นะตั้งวางฝ่าเท้าลงนะฝ่าเท้าชิด แล้วก็โยกกลับไปกลับมา อันนี้คือปวดหลังนะ ตอนนี้ก็หายอาการปวดหลังเหมือนไม้กวาดที่มันแน่นๆนะพอเรากลับไปกลับมา นะกล้ามเนื้อที่ล็อกมันเดียวแข็งนะมันก็จะคลายตัวนะ ท่าที่เจ็ดนี่คือเราปวดก้นแล้วนั่งนานนะใช้หลังมือสอดเข้าไป ตัวนะแล้วก็ยกก้นขึ้นมาแล้วก็หมุนเป็นหลังมือ อันนี้จะไปรักษาพวกระบบประจำเดือนอะไรทั้งหมดเลยนะ ที่อยู่ใต้นี้นะครับเพราะว่าเป็นเส้นตรงในก้นกบแล้วมันจะแข็งเก็บที่ มดลูกไม่เอานี่เราไม่มีมดลูก ท่าที่แปดครับท่าที่แปดนี่คือฉี่กระปิดกระปอยฉี่เรี่ยราดระบบประจำเดือนมีปัญหานอนตะแคง นะท่าที่แปดนะฮะ เนี่ย วางเท้ากลับไปกลับมาให้สุดนอนอย่างนี้เลยนะเอาเท้าลงไปอย่างเงี้ยแล้วกลับไปกลับมาอันนี้ สำหรับผู้หญิงเนี่ยช่องคลอดจะกระชับแน่น ฝึกกันแล้วฉี่เนี่ยจะสุดเลยนะ เนี่ย ระบบประจำเดือนนี่จะมาหมดเลยนะบางคนทำแล้วเนี่ยออกมากผิดปกติระบบเปิดแน่นเลย นะแปดแล้วนะท่าที่เก้านะท่าที่เก้านี้คือท่านอนดึกที่เราเป็นกันเยอะมากเลย นะก็คือโยกเข่ากับแขนสลับข้างกันดูนะให้ขาได้ตั้งฉากจะไม่ได้เสริมส่วนตั้งฉากอย่างนี้นะลงอย่างนี้ นะตับอยู่ข้างขวาม้ามอยู่ข้างซ้ายโยกกลับไปกลับมานะแน่นอนอย่างนี้นะนี่ท่าที่เก้านะ แล้วก็ท่าที่10ก็คือท่าที่ปรับสมดุลของร่างกายเลยท่านี้ถ้าเผยแพร่ไปงานนี้ชิบหายแน่เมืองไทย หมอตกงานชิบหายหมดเลย นะแต่ยังไม่เปิดเผยแต่อยู่วงในนะดูนะ ดูนะท่าเก็บทรมาน ท่านี้อยู่ในตำราแพทย์แผนไทยคืออย่างเงี้ย ท่าการแพทย์อย่างนี้ นะ แล้วก็ แต่เรามาเฉลยแล้ว ตอนนี้เรามองออกแล้วว่า สาเหตุของคนที่ป่วยทั้งหมดเนี่ยคือเราต่อรักษาหมดแล้วเนี่ยมันยังเป็นเล็กๆน้อยๆนะ มือก้มหลังก็ถึงพื้นแล้วคุกเข่าก็ได้แล้วนั่งยองได้ทั้งอื่นได้หมดแล้วมันยังไม่หายมันยังเป็นเหนื่อยอยู่ พอเราให้นอนท่านี้ปุ๊บหายเลยเพราะอะไรเพราะเส้นประสาทเราเนี่ยออกมาที่กระดูกที่12นะกระดูกหลังเนี่ย12เส้นนะก็เป็น24สองฝั่งนะอันนี้กระดูกคอมี7นะมันก็แยกไปนู้นนะกระดูกที่เอวมี5นะเส้นประสาทที่วิ่งสองฝั่งเนี่ยพอนอนท่านี้ปุ๊บเนี่ยมันจะดึงกลับเข้าที่หมดเลย มันจะได้ ส่วนตรงหมดเลยนะก็นอนท่านี้แล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยนะเราก็ลิงกระเด้าลง ลิงกระเด้าลง นะมันเรียกว่าขายเส้น นะเนี่ย นะพอขามันขยับขยับปุ๊บเนี่ย เส้นประสาทที่มันตึงมันติดกันเนี่ยมันขยับไปขยับมามันจะตัดหลุดหมดเลย โดยอัตโนมัตินะ โดยสมบูรณ์แล้วเนี่ยคือ10ท่าเนี่ยนะถ้าใครรู้จักแล้วมีไว้ประจำบ้านไว้ดำเนินวิถีชีวิตของท่านนะท่านเอาบัตรโรงพยาบาลโยนทิ้งไปได้เลย นะพาราเซตามอลโยนทิ้งไปได้เลยครับ นะแล้วเจอหน้าหมอบอกกูเบื่อหมอ ไม่ต้องไปขอร้องอ้อนวอนกับมันเพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องไปนั่งรอมันตั้งแต่เช้าตั้งแต่6 โมง